สวัสดีเพื่อนๆชาว Apex Legends Mobile ทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแอป vpn นะครับที่เอาไว้ใช้สำหรับเล่นเกม Apex Legends Mobile นะครับก่อนที่เกมจะเปิดตัวนะ ก็ขอแนะนำ vpn ไว้ก่อนนะครับเผื่อใครยังไม่รู้ว่าจะใช้ vpn ตัวไหนที่ใช้ได้จริง แล้วก็ฟรีแบบไม่เสียตังค์นะครับ แค่ดูโฆษณาก็เล่นได้ยาวๆเลยนะครับ โอเคนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปรับชมคลิปกันเลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้า Play Store แล้วนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปที่ Play Store เลยนะ แล้วก็ค้นหานะครับคำว่า Power vpn นะครับผม Power vpn ก็จะขึ้นมาแล้วนะ Power vpn นะครับ แล้วก็กดไปนะ แล้วก็จะเจออันแรกเลยนะครับ ก็เป็น Power vpn อันนี้นะ โอเคนะครับ ซึ่งผมก็ดาวน์โหลดไว้ละ ผมจะกดเปิดเลยนะครับ พอเราติดตั้งเสร็จนะ ให้เรากดเปิดไปเลยครับ นี่มันจะเด้งไว้รอบหนึ่งก่อนนะ ให้เราหามาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปอีกทีหนึ่ง พอเข้ามาแล้วก็จะมีโฆษณาอย่างนี้นะครับ ให้เราสมัครพรีเมียมอะไรต่างๆนะครับ เราไม่ต้องสมัครนะครับ ก็กดกากบาทข้างบนขวานะ คือในวิดีโอนี้ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมขยายหน้าจอให้มันใหญ่ขึ้นนะ โอเค แล้วก็กดกากบาทบนขวาบนนะครับผม กดไปก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ แล้วให้ทุกคนกดไปที่ตรงนี้นะครับ เลือกเซิร์ฟเวอร์นะ ตรงกลางนี้นะครับ ดูดีๆนะ ตรงกลางใกล้ปุ่ม power นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ให้เราเลือกไปที่ฟรีสองนะครับ แล้วก็กดไปที่สิงคโปร์นะครับ ไม่รู้ว่าสิงคโปร์ป่ะเนี่ย น่าจะใช่นะครับ ผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษด้วยนะ ก็ขออภัยในส่วนนี้ด้วยนะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะ โอเค แล้วเราก็กดปุ่ม power ไปนะ ตรงสีฟ้านี่นะครับ ก็กดไปครับ รอสักครู่นะครับ แล้วโฆษณาจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้เรากดกากบาทไปนะ โอเค เท่านี้ก็เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับสำหรับ vpn ฟรีตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน Google Play Store ให้เป็นของสิงคโปร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะวิธีการจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ให้ทุกคนกดไปที่ข้อมูลแอปนะครับผม แล้วก็บังคับให้หยุด โอเค แล้วต่อมาก็เป็นที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็กดไปที่ล้างข้อมูล แล้วก็ล้างแค่จำนวนแคชนะครับผม ผมจะย้ำไว้ตลอดเลยนะ ถ้าล้างข้อมูลทั้งหมดข้อมูลในแอป Play Store ต่างๆ มันจะหายไปหมดเลยนะครับ ไม่ควรนะครับผมไม่ไม่แนะนำนะครับ ให้กดแค่ล้างหน่วยจำนวนแคชอะไรสักอย่างนั่นแหละ หน่วยความจำแคชนะครับผม โอเค แล้วก็มาดูตรงข้างล่างสุดนะครับ ตัวหนังสือเห็นปะมันจะเหลือแค่ ศูนย์ บี นะครับ แล้วเราก็กดออกไป กดออกไปเสร็จแล้วก็กดเข้า Play Store เลยครับ บางคนอาจจะไม่ติดนะครับ บางทีนะ หรือทุกคนมีอีเมลหรือว่าบัญชีอื่นนะครับ ถ้ามีสองบัญชีให้ลองสลับกันดูนะครับ ว่ามันจะได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็ทำซ้ำเหมือนเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วมันจะติดเองนะ โอเค ตอนนี้เรามาดูกันเลยว่ามันจะติดหรือไม่ติดนะครับ อ๋อ มันติดแล้วนี่ เนี่ย อันแรกเนี่ยก็เห็นละว่าวิดีโอ ไอเกม เกมที่มันเสียตังค์อ่ะ มันจะเป็นสกุลเงินของสิงคโปร์เห็นปะเนี่ย นี่นะครับ ก็ตามนี้นะ แล้วก็ค้นหาไปเลยครับ Apex Legends ผมค้นหาไปแล้ว กดไป นี่นะครับ ก็จะเป็นขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ ใช้ได้จริงนะครับ vpn อันนี้นะ ซึ่งผมก็ใช้ตั้งแต่เบต้าที่แล้วนะครับ ตอนนี้มันก็ยังใช้ฟรีอยู่นะ ก็แค่ดูวิดีโอส่วนแรกเท่านั้นนะครับ คือเรากดใช้งานไปอ่ะ มันจะขึ้นวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะครับ โฆษณานะ โฆษณามันจะขึ้นแค่ครั้งเดียว แล้วก็เล่นได้ยาวๆเลยนะครับ มันไม่ได้จำกัดเวลาเหมือนแอปอื่นเลยนะ คือใช้ได้ยาวๆจนกว่าเราจะเบื่อเลยนะ คืออันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ vpn นี้นะ คือ Power vpn นะครับ ก็อยู่ตรงกลางเนี่ยนะ สีเหลืองเป็นสายฟ้านะครับ ให้ทุกคนลองไปใช้ดูนะว่าใช้ได้จริงหรือเปล่า หรือใครที่มีแอปที่ดีกว่าผมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ รอตัวเกมเปิดให้โหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนโหลดเกมอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ